สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งพลูเด้อ มื้อนี้มาบ้านแม่ใหญ่ ก็เลยมาเห็นใบพลู เพิ่นเฒ่า ผู้เฒ่าก็เคี้ยวหมากเคี้ยวพลู เพิ่นก็ปลูกไว้ บ่ต้องไปซื้อตลาด ตั้งแต่กี้มีแต่ไปซื้อตลาด มีแต่ไปซื้อตลาดมา เดี๋ยวนี้ก็เลยซื้อมามันก็เน่า ซื้อมาไว้ใส่ใสเฮ็ดจั่งใดก็เน่า เพิ่นเลยซื้อพันธุ์มันมาปลูก ซื้อพันธุ์มันมาปลูก ปลูกแล้วก็เฮ็ดค้างให้มัน มันก็จะขึ้นเป็นเครือไป โอ้ย มีใบหมากใบพลู กับเฮียนผู้เฒ่าผู้แก่ เพิ่นเคี้ยวหมากเคี้ยวพลู แข้วมันเพิ่นว่า ถ้าได้เคี้ยวหมากแล้วก็แข้วมันเด้อ ถ้ากินหวาน กินหวานหลายก็แข้วร่อน ร่อนออกเบิด กินหวานหลายเพิ่นว่า พ่อแม่เพิ่นพาเว้าพาว่ามา เพิ่นว่าก็สิแม่นความเพิ่น เพิ่นเกิดใหม่ เพิ่นเกิดก่อน ผู้เฮาเกิดใหม่ใหญ่รุ่นก็ฟังความไปซั่นละ ใบพลูนี่ก็สำคัญ ถ้าสิปลูกเฮือนปลูกซาน ก็ต้องไปหากีบหมากกีบพลู กีบหมากกีบพลูไว้ ถ้ากีบหมากกีบพลูไว้ ถ้าไปเป็นขันหมาก ไว้ถ้าไปเป็นขันหมาก ไปขอบ่าวขอสาวขึ้นเฮือนก็ต้องกีบไปให้แม่นางธรณี แม่นางธรณีเพิ่นก็เว้าบ่ยาก ว่าแต่มีหมาก มีพลู มีกล้วย บ่ยากจักคำแม่นางธรณีน่ะ จั่งเพิ่นเว้าง่ายคักซะ เพิ่นรักสมรักษาลูกหลาน บ่ให้ตกฟากลากดิน หยิบแม่นางธรณีใส่หัวละไป คุณแม่เอ้ย แม่นางธรณีเอ้ย มาพาลูกไป อย่าให้เป็นอิหยัง ให้แคล้วคลาดอันตรายใดๆ ทั้งสิ้น พลูนี่ก็สำคัญคัก มีแต่แนวสำคัญในชีวิต บักหุ่งกำพร้า เอาส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า โอ้ย เบิ่งพลูแล้วก็มาเบิ่งผักปัง พี่น้อง ผักปัง อันนี้มันต้นน้อย มันสิเป็นอันสิเป็นหน่วยแล้ว มันสิเป็นหน่วย ผักปังมันบ่ยาว ยามนี้มันจะเป็นหน่วย ผักปังนี่ ลวกกินกับแจ่วก็แซ่บ มันก็มื่นล่องคอดี เอามาอ่อมใส่บักหอย อ่อมใส่บักหอย แซ่บแซ่บ หาหยังใส่อ่อมบักหอยก็บ่ท่อผักปัง ผักปังนี่อ่อมใส่บักหอยแซ่บแซ่บ อ่อมใส่บักหอยพี่น้องเอ้ย เห็นแต่เพิ่นเอาอ่อมใส่บักหอย เอาใส่แนวอื่นบ่ได้ อ่อมใส่บักหอยนี่แซ่บคัก เว้ามาอยากอ่อมบักหอยเนาะจ้า บักหอยนี่ก็ไปงมนำนาก็บ่ได้ บ่มี พู้นอยู่ตลาดพู้น อยู่ตลาดพู้นบักหอยก็ได้ บักหอยอยู่ตลาด บักหอยอยู่ตลาด เห็ดก็เกิดอยู่ตลาด อิหยัง ถ้าอยากหยังก็ไปเลย อยู่ตลาดพู้นละ มีหมดคู่แนว มีหมดคู่อย่าง คักแล้ว เห็นผักปัง ถ้ายามฝนมันก็จะยาวกว่านี้ อันนี้มันสิเป็นดอกเป็นหน่วย สิพร้อมขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ หน่วยมันจะเป็นดำๆ กินบ่ได้ดอกติ กินบ่ได้ดอก กินหมากมันบ่ได้ เห็นแต่มันเกิดมาเป็นหน่วยดำๆ มีหลายต้น อันนี้ดอกไม้ก็เกิดอยู่ต้นบักยม ดอกไม้ก็เกิดอยู่ต้นบักยมจ้า ดอกกล้วยไม้ ตั้งแต่กี้ดอกกล้วยไม้ก็อยู่เทิงต้นไม้ อยู่เทิงต้นไม้ อยู่ในป่า ไปขึ้นเอา ขึ้นเอาต้นกล้วยไม้มาเพาะไว้บ้านกันนะ ว่าซั่น บัดเดี๋ยวนี้ บัดเดี๋ยวนี้ ต้นกล้วยไม้เพิ่นอยู่ในตลาด เพิ่นเลี้ยงเอา โอ้ย ดอกกล้วยไม้อยู่บ้านเฮา ดอกกล้วยไม้อยู่บ้านเฮา งาม ฮอดยามออกดอกไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ขึ้นเอาต้นกล้วยไม้มา ต้นกล้วยไม้มา อันนี้ก็เกิด เพิ่นผูกไว้ต้นบักยม ต้นบักยมนี่ก็ดีเด้ มีประโยชน์หลายอย่าง กินส้ม ปิดไปตำขายก็ได้ ใบบักยมก็ไปตำเมี่ยง กินกับเมี่ยง กินกับตำบักหุ่งบักหอย ก้านยมนี่เพิ่นก็เอาไปเฮ็ดสิดน้ำมนต์ก็ได้เด้ ได้ยินแต่เพิ่นว่า ถ้าบ่มีใบหญ้าคาก็เอาใบบักยมมาสิดนำขันน้ำมนต์ว่าซั่น โอ้ย จะมาดีแท้ มันผลประโยชน์หลายอันหลายแนว ไปมื้อนี้มาสวนแม่ใหญ่ ไปเบิ่งพลู เบิ่งพลูมาแล้วก็เลยมาก่ายใส่ผักปัง ผักปังแล้วมาก่ายใส่ดอกไม้งามๆ จิตใจสะอาดสะอ้าน เห็นดอกไม้งามๆ คิดฮอดดอกไม้เพื่อความรัก ดอกไม้สวยงาม พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า